สวัสดีค่ะบีโอเองค่ะ หนูก็จะมาพูดถึงประสบการณ์ทำงานที่หนูเคยผ่านมาค่ะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนูก็เป็นเด็กพาร์ทไทม์เป็นเด็กเสิร์ฟธรรมดานี่แหละค่ะ จนหนูได้มาเล่น TikTok แต่ว่าก็ไม่ได้มีคนกดติดตามหนูเยอะขนาดนั้น จนหนูได้มาเจอเว็บ ads for you dot co ค่ะ ที่ช่วยเพิ่มยอดไลค์ยอด follow ยอดวิวให้หนูค่ะ จนตอนนี้หนูมีงานรีวิวมีสปอนเซอร์เข้ามาเยอะมากค่ะ ถ้าใครอยากปังอย่างดีๆแบบนี้นะคะ ไปดูได้ที่เว็บ ads for you dot co ค่ะ
ผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวครับ ชอบผจญภัยแล้วก็บุกตะลุยไปในสถานที่ต่างๆ ก็จะมีผมแล้วก็เจ้ากล้องเนี้ยแหละครับคู่ใจเพื่อที่จะได้มาเก็บเรื่องราวต่างๆ มาให้เพื่อนๆน่ะได้ชมกันนะครับ ผมก็จะไปโพสต์ตามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok หรือแม้กระทั่งถ้าผมมีเวลาว่างมากๆเนี่ยนะครับ ผมก็จะตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอยาวๆเนี่ยเพื่อที่จะลงใน YouTube นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาชมผลงานกันเยอะๆนะครับ แต่ว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องของระบบหลังบ้านของสื่อโซเชียลเหล่านี้นะครับ มันทำให้ยอดเข้าชมหรือ traffic เนี่ยไม่มากพอสมควรนะครับ จนกระทั่งผมได้มาพบกับบริการของ ads for you dot co นะครับ ปัญหาเหล่านั้นก็หมดไปครับ ยอดเข้าชมหรือ traffic ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอย่างมากเลยครับ รวมไปถึงยอดไลค์แล้วก็ยอดคอมเมนต์ด้วยครับทำให้ปัจจุบันนะครับมีสปอนเซอร์เนี่ยเข้ามาสนับสนุนผมมากมาย ผมก็มีกำลังใจในการเก็บเรื่องราวต่างๆนะครับมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมนะครับ รวมไปถึงงานก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ ทุกวันนี้ผมก็ถามว่าเหนื่อยไหมครับ ก็เหนื่อยนะครับ แต่เราได้ทำในสิ่งที่เรารักก็ไม่เป็นไรครับ ชีวิตมีความสุขมากครับ ขอบคุณ ads for you dot co ด้วยครับ
คือเราอ่ะเป็นติ่ง แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากเก็บ moment ของเขาโดยการที่แบบเราก็ไปถ่ายรูปตามอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็โพสต์ลงทวิตเตอร์แต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนขี้อาย เวลาเราไปไหนเราไปติ่งคนเดียว โพสต์ที่เราโพสต์ไปอ่ะมันก็ไม่ได้มีคนเห็นเยอะขนาดนั้น เราเลยแบบทำยังไงดีที่จะให้คน type เดียวกันอ่ะมาเห็นโพสต์ของเรามากขึ้น เราก็เลยลองไป search ดู จนเรามาเจอเว็บเว็บหนึ่งที่ชื่อเว็บ ad for you dot co ซึ่งเป็นเว็บที่แบบเพิ่มยอด follow ยอดไลค์ให้โซเชียลของเรา หลังจากนั้นอ่ะพอเราแบบใช้ไปแล้วอ่ะก็คือเพื่อนทักเรามาตลอดเลยว่าเฮ้ยแกแกไปอีเวนต์นี้หรือเปล่าแกไปอันนั้นหรือเปล่า ก็คือคนเห็นโพสต์ของเรามากขึ้น เราเจอแบบเพื่อนใหม่ ๆ ที่แบบชอบศิลปินเดียวกันมากขึ้น
มีคนเคยบอกผมว่าการเปิดร้านกาแฟใกล้ๆที่ทำงานเนี่ยมันดีนะ แต่ทุกๆคนเนี่ยก็ทำกันหมดเลย การทำตลาดออนไลน์ที่ทุกคนบอกว่าทำกันง่ายๆนะผมบอกได้เลยว่ามันไม่ง่าย เพราะทุกวันเนี่ยมีการใช้สื่อออนไลน์ มีการแข่งขันที่สูงมากขึ้น มีการใช้ช่องทาง Facebook TikTok หรือช่องทางอื่นๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่เหมือนกับคนอื่น เพราะผมใช้ ad for you dot co นะครับที่ช่วยเพิ่มในการเพิ่มยอดไลค์เพิ่มการมองเห็น เพิ่มผู้ติดตาม และทุกวันเนี่ยมีคนมาร้านผมมากยิ่งขึ้นจนผมต้องชงกาแฟเกือบทุกวันทั้งวันจนผมต้องหาร้านนวดเพื่อนวดแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณ ad for you dot co มากครับ
เมื่อก่อนเคยเป็นเอ็กต้าวุ้นอยู่ไกลๆ ข้างหลังตัว main เดินไปเดินมา ไม่ค่อยมีใครรู้เลยค่ะว่าเราเล่นเล่นเป็นสิบเรื่องร้อยเรื่องก็ไม่มีใครเห็น ส่ง comp card ไปอยากจะได้เป็นตัวบท เขาก็จับเราไปเป็นวุ้นอีก ยอด follow ไอ จี ก็น้อยนิด จนวันหนึ่งเราก็ไปปรึกษาเพื่อนว่าทำยังไงให้ได้เป็นตัวบท เพื่อนบอกว่ายอด follow ไอ จี นั้นสำคัญนะ เป็นใบเบิกทางเข้าสู่วงการ เรานี่ตกใจเลยค่ะ เพิ่งรู้ว่ายอด follow ไอ จี สำคัญ หลังจากนั้นเราก็พยายามไปเล่น ไอ จี เพื่อที่จะเพิ่มยอด follow แต่ก็ยังได้นิดหน่อยค่ะ จนวันหนึ่งเราได้ไปเจอ Ads for you co โหชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ ทั้งยอด follow ยอดไลค์มาเต็ม หลังจากนั้นนะคะ ได้ไปอยู่หน้ากล้อง มีแต่คนเห็นว่าเราเล่นดีใจมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณ Ads for you co ค่ะ